สวัสดีค่ะ อาจารย์แม่มาตะหรืออาจารย์แม่โจ๊กนะคะ วันนี้มาให้แง่คิดเป็นวิทยาทานในการเรียนรู้ ความจริงของชีวิต แง่คิด ของการเป็นคนมีองค์นะคะ การที่หลายๆท่าน มีความ สนใจ เรียกว่าการก้าวเข้ามา เดินทาง ชีวิตตนในการเป็นคนมีองค์ที่หลายๆคนได้เห็นอาจารย์แม่ ได้รับใช้เบื้องบนเนี่ย ทำไมต้องมารับใช้เบื้องบนและหลายคนมีข้อสงสัยนะ วันนี้อาจารย์แม่ก็จะมาแชร์เป็นวิทยาทานนะว่าการที่ได้มาเป็นกายสังขารของพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีณชลบุรีที่นี่นะคะ อาจารย์แม่โจ๊กหรืออาจารย์แม่มาตะเนี่ย ไม่เคยรู้จัก พระแม่หรือว่า ศรัทธาท่านอย่างแบบ เรียกว่าเหมือนทุกวันนี้เลยนะในอดีตย้อนไปในอดีต จะเล่าให้ฟังว่าการที่ได้ รับรู้และรู้จักท่านเนี่ยเป็นเพียงแค่คำพูดหรือว่าคนบอกต่อๆกันมาว่าพระแม่อุมาวัดแขกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็มีข้อสงสัยกับตัวเองว่าทำไมเขาต้องบูชาทำไมเขาต้องมีพิธีแห่อะไรเงี้ยเมื่อก่อนเคยผ่านที่แถวสีลมหรือแถวสาทรก็จะเห็นขบวนแห่แล้วก็มีความสงสัยในตัวเองว่าทำไมเขาต้องทำด้วยและไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นร่างของพระแม่ และไม่คิดว่าจะเป็นเรียกว่า คนมีองค์ไง เพราะว่าในอดีตมองว่า เป็นความงมงาย จุดเริ่มต้นนะอันเนี้ยก็คือจากการที่เรียกว่าเป็นผู้ไม่รู้ เราก็ไม่เข้าใจ เราก็จะมองว่า เหมือน ทำไมเขาต้องไล่ลำหรือว่าต้องแบบแต่งตัวอะไรขนาดนั้น แต่พอมาถึงในวาระ และในวันที่ ตัวเรา ต้องก้าวเข้ามาตรงจุดนี้ <laughs> ก็มีเหตุที่จะต้องมีเรียกว่าสภาวะ ที่จะต้องมีการแต่งกายถวายบูชาและการไล่ลำเต้นรำต่างๆในสิ่งที่ตัวเองเคยสงสัยมาในอดีตว่าทำไมต้องรำ ทำไมต้อง ใส่ชุด เรียกว่าแบบนี้ ก็ได้คำตอบกับตัวเองเลย ว่าเป็นสิ่งที่ ความศรัทธาและบูชาและเรารับรู้ได้ว่า จิตญาณท่านที่อยู่ในตัวเรานะ ท่าน ให้เราปฏิบัติบูชาและถวายในการที่เรียกว่าสวมชุด สาลีบูชาให้กับท่าน มันเป็นความเชื่อและเป็นความที่เรียกว่า สัมผัส รับรู้ได้ เฉพาะตน วันนี้อาจารย์แม่ถึงได้ต้องมาแชร์ แล้วก็อยากให้ทุกคนที่ติดตามเนี่ยค่อยๆเรียนรู้ในภาวะจิตของตัวเองนะ ว่าการที่เราก้าวเข้ามา แล้วก็การที่เรามองเห็นคนอื่นๆเป็นเนี่ย เราอย่าเพิ่งไป วิเคราะห์วิจารณ์อะไรจนเกินพอดี เราได้มองเห็นแล้วเราเรียนรู้ แล้วก็ทำความเข้าใจ และจนหากวันหนึ่งวันใด เรา ต้องมาเป็นผู้รับใช้เบื้องบน และเราจะเข้าใจ ณ เวลาในอดีตที่อาจารย์แม่พูดย้อนไปในอดีตเนี่ย ในช่วงนั้นอายุประมาณ 18 19 ที่ได้เห็นขบวนแห่ของพระแม่ ที่วัดแขกสีลม ช่วงนั้นก็มองว่าแปลก และทำไมเขาต้องทำ จนเวลาผ่านไป อีกประมาณ 20 ปีอะ ถึงจะต้องมารับรู้ว่า หน้าที่ ที่ต้องทำณเวลานี้ <laughs> คือกายสังขาร ของพระแม่อุมา จึงทำให้ย้อนมองไปว่า ความศรัทธาของคนเนี่ย บางทีบางครั้งอะ ความไม่เชื่อ ความไม่รู้ แต่ไม่ได้ลบหลู่ แต่เราไม่รู้ เราคือผู้ไม่รู้ไง แต่สุดท้ายแล้วพอได้ก้าวมาเป็นผู้ที่ต้อง มาทำหน้าที่และสัมผัส รับญาณท่านได้ และรับรู้ในจิตอีกจิตหนึ่งที่มาสอนกายนี้ให้ปฏิบัติในการทำความดีและมีศีลธรรม ก็ทำให้เข้าใจและ มองเห็นสัจธรรมความจริงว่า การที่หาคำตอบมาทั้งชีวิตว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เราต้องมีหน้าที่อะไร มันเหมือนค้นหาหน้าที่ของตัวเองมาโดยตลอด จน อายุ 38 ถึงจะมารับรู้ว่าหน้าที่ของตัวเองนั้น คือการ เป็นกายสังขารของพระแม่ และหน้าที่นี้จะต้องมี เรียกว่า การปฏิบัติตนอย่างไร และหน้าที่นี้ต้องทำอะไรบ้าง ตรงเนี้ย อาจารย์แม่จะเล่าให้ฟัง และจะบอกให้ฟังว่า เมื่อได้ก้าวเข้ามารับรู้ แล้วก็รับใช้ท่านเนี่ย มันเป็นเหมือนกับ หัวใจ และจิตวิญญาณที่เราต้อง พาตนเองนั้นน่ะ ก้าวจากจุดเดิมในชีวิตที่เรามีที่เราเป็น คือการเปลี่ยนแปลงของชีวิต จากการที่เรายัง ชอบสังสรรค์ หรือว่า ยังชอบดื่ม สุราหรือว่าดื่มอะไรที่มีแอลกอฮอล์ก็แล้วแต่ เราต้องก้าวมาสู่การเป็นผู้ปฏิบัติมีศีลห้า ในอดีตอะ เราเป็นอะไรเราจะผิดศีลอย่างไรท่านไม่ได้มองนะ แต่ปัจจุบัน ท่านต้องนำพาให้เราหันมาปฏิบัติตนเป็นคนใหม่ที่ดี สิ่งนี้ที่อาจารย์แม่ ได้รับรู้ว่าท่านพาให้ทำความดีมาโดยตลอด และจึงมีความเชื่อมั่นและมีความศรัทธาต่อพระองค์ ว่า ท่านเมตตาและนำพาให้เราทำแต่ความดีท่านไม่เคยบอกให้ทำชั่วเลย ในภาวะจิตที่สัมผัสรับรู้ในคำสอนของพระองค์ได้ ท่านให้มีทานศีลภาวนา พาตนเองปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ และให้หันมาฝึกการ กินเจ ไม่กินเนื้อสัตว์และให้ เรียกว่าละเลิก สัตว์ใหญ่ทุกชนิด การที่ได้หันมาปฏิบัติ ถ้าเรามองในแง่บวก เราก็มองว่า ทำการกินเจทำให้มีสุขภาพที่ดีการทำสมาธิทำให้เรามีจิต ใสขึ้นแล้วก็สว่างขึ้น ความทุกข์ที่มีก็คลี่คลายไปได้การเรียนรู้ การปฏิบัติ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ท่านไม่ได้บังคับฝืนใจเราจนเกินพอดี แต่การที่เราปฏิบัติมันอาจจะเป็นการที่เรียกว่าฝืนความรู้สึกตัวเองนะในช่วงแรกๆและช่วงในขั้นต่อๆไป เพราะว่าความสบายเราชินกับความสบายมาตลอดเราชินกับความที่เรียกว่าละเลยในการปฏิบัติ เราไม่เคยก้าวเข้ามาสู่การปฏิบัติ ตรงนี้อาจารย์แม่พูดได้เลยว่า ตั้งแต่ช่วงอายุ 18 ที่ได้รู้จักกับพระแม่อุมาและก็ ไม่ได้เข้าใจว่าต้องบูชาอย่างไรแล้วก็ได้เห็น เป็นเรียกว่ามองผ่านเฉยๆแต่ได้บูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมก็ได้บูชาการไม่ทานเนื้อวัว แล้วก็ได้ เข้าใจว่าความดีคืออะไร แต่ไม่ได้เข้าใจถึงการปฏิบัติในทานศีลภาวนาอย่างชัดเจนการไปทำบุญที่วัดการไป ทำสั่งถวายสังฆทานทำบุญก็เข้าใจว่าต้องไปวัด ทำบุญเท่านั้นแต่การที่พอได้รับคำสอนจากพระองค์ ก็ได้รู้ว่าการที่เราปฏิบัติบูชา การที่เราสวดมนต์ภาวนา การรักษาศีล การกินเจ คือการปฏิบัติที่มีคุณค่า ในจิตวิญญาณเรา มากนะ การภาวนาเนี่ยคือการที่ทำให้จิตวิญญาณให้จิตใจเรานั้นสูงขึ้น และมีความคิดและแนวทางในการเดินชีวิตที่ ถูกที่ควรได้มากขึ้น ตรงนี้ อาจารย์แม่ถึงมีความเชื่อแล้วก็ศรัทธาต่อพระองค์ที่ ทำให้ เข้าใจว่าชีวิตนี้เกิดมาทำไม จากที่มีคำถามอยู่ว่าเกิดมาทำไม และทำไมต้องมาปฏิบัติธรรม และทำไมต้อง มาเป็นร่างทรง ถ้าหลายๆคนพูดว่าร่างทรง แต่ท่านมาบอกอาจารย์แม่ว่าไม่ใช่ร่างทรง เป็นกายสังขารของพระองค์ ท่านเรียกว่ากายสังขารญาณทิพย์ ท่านคือญาณทิพย์ อาจารย์แม่คือกายสังขารของญาณทิพย์ ญาณเทพ ที่ท่านมาสื่อผ่าน ให้กับ มวลมนุษย์ที่มีความศรัทธาต่อพระองค์ และจากการที่เล่ามาในข้างต้นก็คือได้บอกเลยว่าการที่ ได้เห็นแต่ไม่ได้มีความเข้าใจ จนได้มาสัมผัสรับรู้ช่วง วัย อายุ 38 แล้วอะ ผ่านเวลาผ่านไป 20 ปี ถึงจะมารับรู้ว่าหน้าที่ของตนเองคืออะไร ตรงนี้แหละ อาจารย์แม่ก็เลยอยากให้ทุกคนที่ติดตามนะได้มองเห็นว่ามันไม่ใช่ว่าการที่เราจะ อยากเป็นหรือว่า มีความ ศรัทธามีความเชื่อต่อท่านมาตั้งแต่เด็กๆหรือว่าอะไรไม่ใช่ อย่างของอาจารย์แม่เนี่ยมองเห็นแล้วก็มองว่าเป็นสิ่งที่แปลก มองว่า ทำไมคนเขาต้องศรัทธาทำไมคนเขาต้องบูชามีข้อสงสัยต่างหาก แต่ก็มาได้คำตอบกับตัวเอง เมื่อ เกือบ40แล้วนะเมื่ออายุจะ40แล้ว จนได้รับ ที่จะ เป็นกายสังขารท่านด้วยความเต็มใจ โดยที่ไม่มีเงื่อนไข โดยไม่มีข้อแม้ ท่านได้กล่าวและบอกว่า นำพาคนให้ทำความดีมีทานศีลภาวนาและไม่มีการเรียกค่าครูใดๆและช่วยชี้แนะบอกให้คนสบายใจให้คลายทุกข์และสิ่งที่เขาอยากรู้อะไรที่ท่านสามารถมาสื่อผ่านบอกได้ท่านก็จะช่วยบอกให้ และให้เขาได้ไปปฏิบัติและแก้ไขตนเองเพื่อที่เขาจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น การมาของพระองค์ การมาของพระแม่ที่ได้บอกกับอาจารย์แม่ ก็คือท่านปรารถนา ให้มนุษย์ พ้นทุกข์และมีความสุขนั่นเอง อาจารย์แม่จึงได้เข้าใจว่าการที่ได้รับใช้ท่านน่ะไม่มีเงินเดือน ไม่มีรายได้ และเราต้องสละ การทำ กิจการหรือว่าการทำธุรกิจ ในทางโลกของเรา และต้องหันมาพาตนเอง เสียสละเวลาให้กับเพื่อนมนุษย์ ตรงนี้ อาจารย์แม่บอกเลยว่าช่วงแรกอะ ค้านมากเลยว่าและเราจะกินอยู่อย่างไร และเราจะทำ เรียกว่าทำตัวอย่างไร แต่สุดท้ายแล้ว ท่านก็บอกว่าการเสียสละ และการเป็นผู้ให้ ต้องมีการเสียสละและต้องเป็นผู้ให้ แต่ท่านจะไม่ให้เราอดตาย ทุกอย่างท่านก็จัดสรร การที่ ให้ละ หน้าที่ทางโลก ท่านก็บอกว่า หน้าที่ที่ทำอยู่ในอดีตที่ทำกิจการธุรกิจ ครีม แล้วก็ธุรกิจเสริมสวย ก็ต้องวางลง แล้วก็ต้องละมัน ออกไปจากใจเรา เหมือนกับว่าต้องไม่ยึดติด แล้วก็ต้องหันมาทำหน้าที่ตรงนี้ให้กับท่าน และท่านก็ให้ทำหน้าที่ตรงนี้อย่างเรียกว่าอย่างเต็มตัว ส่วนอีกฝั่งหนึ่งทางด้านคู่ครอง ก็ให้ทำหน้าที่ในการที่ มี สิ่งที่เรียกว่า สามารถ ควบคู่กันไปได้ในการค้าขาย องค์เทวรูป หรือว่าการมีองค์เทวรูปให้คนบูชา หรือว่าการ มีเสื้อองค์เทพ ให้คนที่อยากซื้อได้ซื้อ แล้วก็เรียกว่า จัดสรรหา วัตถุมงคล สิ่งต่างๆที่เรียกว่าคน บูชาอย่างเงี้ย เช่นมีธูปมีกำยาน มีเทียนมาไว้ให้คนที่ผ่านไปผ่านมาได้ซื้อ แล้วก็มีชุดสาหรีไว้ให้คนได้มาซื้อหรือบูชาไปถวายให้กับองค์เทพตรงเนี้ย ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งที่ท่านให้ทำสอดคล้องคู่กัน แล้วก็หันมาปฏิบัติไปพร้อมๆกัน การที่ได้ก้าวเข้ามาแล้วก็หันมาพาตนเองเป็นคน มีองค์ อย่างเต็มตัว ก็เรียกว่า ละ ความชั่วละกิเลสได้มากขึ้น แต่การที่หันมาปฏิบัติ หันมา เป็นคนมีองค์เนี่ยในช่วงแรกๆอาจารย์แม่ก็ทำตัวไม่ถูกนะ และท่าน ก็ได้บอกว่าให้ปิดเรียกว่าปิดวาจาในการที่สนทนากับ คนที่เรารู้จักทุกคน ไม่ให้คุย ไม่ให้พูด เหมือนกับการที่เรียกว่าสังคมอะไรเนี่ยหายไปเลย ก็อยู่แบบว่า อยู่กับ การปฏิบัติอยู่กับองค์เทพแล้วก็ฝึกฝน ตัวเอง จนคิดว่า เราอยู่ โดยที่ไม่มีสังคม <laughs> เราโดดเดี่ยวไหมเราไม่มีเรียกว่าญาติพี่น้องหรือว่าอะไรเลย อยู่กับการปฏิบัติ แล้วก็ ปิดทางในการที่จะพูดคุยกับใครทั้งหมดเลย นอกจากให้คำชี้แนะกับคนที่มา ให้กับคนที่มาเรียกว่า มาพบ มาขอคำชี้แนะเนี่ยถึงจะได้การเจรจาแล้วก็ได้คุยกับ คนข้างกาย โชคดีที่คนข้างกาย เชื่อ แต่ไม่เต็มร้อย แต่ยังมีความที่เรียกว่าเชื่อใจในความเป็น กายสังขารนี้มาโดยตลอดว่าการทำอะไรก็คือถ้ามั่นใจก็คือจะเป็นคนที่เต็มที่แต่ถ้าไม่เชื่อไม่มั่นใจก็จะไม่เอาเหมือนกัน ตรงนี้เขามีความเชื่อใจเรา แล้วก็ ให้สิทธิ์ในการที่จะพิจารณาในการเดินทางชีวิตของตนเองและ ได้ พาเขาก้าวมาจาก จุดเดิมและมาอยู่จุดที่เปลี่ยนไป ที่หันมาปฏิบัติภาวนา สมาธิมากขึ้น แม้แต่การปฏิบัติเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำมาก หรือว่าทำทุกวันหรือว่าอะไร แต่สิ่งที่ทำให้เปลี่ยนแปลงได้ก็คือการที่เราได้ก้าวเข้ามา ภาวนารักษาศีลนี่แหละอาจารย์แม่บอกได้เลยนะ วันนี้ก็คืออยากให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็ติดตามตอนต่อไป <laughs> ที่อาจารย์แม่จะเล่านะว่าชีวิตน่ะการเป็นคนมีองค์อ่ะมันมีอะไรที่เรียกว่า พลิกผันแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรในชีวิตเยอะมาก เป็นวิชาเป็นตำราและมองเห็นความจริงของชีวิตได้มากขึ้นและรู้ว่าเกิดมาเพื่ออะไร อย่างอาจารย์แม่นะเมื่อก่อนนะ หาคำตอบตัวเองว่าเกิดมาทำไม หน้าที่นี้ที่ทำอยู่ ก็รู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การทำงานไม่ว่าจะเป็นจุดใดก็ตามแม้แต่การมาเป็นเรียกว่าเจ้าของธุรกิจหรือว่าลงทุน ทำอะไรก็แล้วแต่ก็มองว่า หน้าที่การงานเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ยมันก็ประสบความสำเร็จนะไปได้ดี แต่มันก็ไม่ใช่มันไม่ใช่สิ่งที่ อยู่ในใจเราอะมันเหมือนเราต้องค้นหาต่อไป แต่พอมาทำหน้าที่ตรงนี้ เราก็ได้คำตอบว่าหน้าที่ของเราที่แท้จริงคือการ เป็นกายสังขารของพระแม่คือช่วยเพื่อนมนุษย์ ให้ เรียกว่าให้แง่คิดให้ความเข้าใจกับการปฏิบัติตนตรงนี้คือหน้าที่ที่ทำแล้วมีความสุขแม้แต่ไม่ได้เงิน แม้แต่ไม่ได้เรียกว่ามีเงินเดือนจากเบื้องบนใดๆและไม่มีค่าครูใดๆจากการที่คนมา ตรงนี้ ทำให้เห็นว่า ความทุ่มเทแล้วก็ความตั้งใจ ทำให้ท่าน ไม่ทอดทิ้ง แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าการที่เรา ก้าวเข้ามาตรงจุดนี้ ไม่ผิดหวังแล้วก็ ไม่คิดเรียกว่าคิดผิด ไม่มีความเสียใจมีแต่ความภาคภูมิใจ ที่ได้ก้าวมาแม้แต่การถูกวิพากษ์วิจารณ์ ถูกด่า หรือว่าถูกคนว่า นั่นมันคือตำราชีวิตทำให้รู้ว่า มนุษย์มีมุมสองด้านมีชอบ และเกลียด ใช่ไหม มีรัก แล้วก็มีชัง มีชื่นชมยกย่องสรรเสริญก็ย่อมมีคนนินทาว่าร้ายเป็นธรรมดา ทำให้มองเห็นสัจธรรมในสิ่งที่ท่านสอน ว่ามันคือสองด้านมันคือการฝึกจิตฝึกฝนใจเราให้เข้าใจว่าการที่เรามาทำหน้าที่เนี้ยแม้แต่เราไม่มีผลประโยชน์ไม่มีเงินเดือนไม่มีผลตอบรับอะไรที่เราจะได้มาจากการทำหน้าที่ตรงเนี้ยแล้วเราโดนด่า แล้วเราจะล้มเลิกในการทำหน้าที่นี้ไหมนี่มันคือการเรียกว่าทดสอบใจของเบื้องบนเช่นกันนะ อาจารย์แม่ก็เลยอยากให้ทุกคนนะ ที่กำลังท้อ ที่กำลังทุกข์ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์ โรคระบาดในช่วงนี้ก็ตาม การที่เราพาตัวเราและใจเราให้เข้าถึงภาวะธรรม แม้แต่การที่เราจะสร้างกรรมดีเนี่ย มันไม่ได้ว่าดีที่สุดสำหรับใคร แต่เราทำให้ดีที่สุดสำหรับตัวเรา และเราจะเข้าใจว่ากายและจิตเรานั้นน่ะเข้าถึง ในคำสอนของพระพุทธองค์ และในความดี ที่มีอยู่ในจิตวิญญาณเราแท้จริงได้ และเราจะเข้าใจว่าชีวิตนี้เราเกิดมาทำไม อย่างที่อาจารย์แม่เข้าใจว่าเกิดมา เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นั่นไง และเกิดมาเพื่อสร้างสมกรรมดีในชาตินี้ ไม่ได้เกิดมาเพื่อ วิ่งหาเงิน หรือว่าอยากได้ทรัพย์สินเงินทองอะไร ที่เป็นเรียกว่าวัตถุที่มากมาย มันคือกิเลส มันคือตัวทำลายความสุขที่แท้จริง ความสุขที่แท้จริงคือการที่เราละได้สละได้ และเป็นผู้ให้ที่ได้มากที่สุด โดยที่ไม่ยึดติด เนี่ยคือความสุข ที่เราได้เรียนรู้ จากการปฏิบัติ จากการที่ภาวนา มันจะค่อยๆ พัฒนาใจเราไปเรื่อยๆนะ อันนี้อาจารย์แม่อยากให้ทุกคนได้ลองทำดู แล้วก็สำหรับคนที่ รู้ว่าตัวเองมีองค์มีเทพ และอยากรู้ว่าชีวิตเราจะเปลี่ยนไปอย่างไร เราจะดีขึ้นไหม อาจารย์แม่บอกได้เลยว่า ถ้าเราปฏิบัติและเราลงมือทำ และเราให้ใจ และเราไม่มี สิ่งที่เรียกว่าแคลงใจ และหวังผลกำไรจากการที่เราทำ เราก็จะมีความสุขในสิ่งที่เราทำเสมอ เราจะไม่พบกับความทุกข์เลย มันอาจจะมีบทเรียนบททดสอบอะไรมากระทบใจ แต่ เรียกว่ามันก็ไม่กระเทือน ไม่ทำให้เราหวั่นไหว และล้มเลิกในการทำหน้าที่ในการทำความดีของเราลงได้ วันนี้อาจารย์แม่ก็ขอแชร์เป็นวิทยาทานนะ แล้วก็ จะมาเล่าในช่วงต่อไป ตอนนี้ก็คือเล่าในช่วงต้นที่กำลังก้าวมาในความศรัทธาที่เราไม่รู้ และก้าวสู่การเป็นที่ พึ่งของเพื่อนมนุษย์ ได้อย่างไร วันนี้ก็ได้เข้าใจว่าสิ่งที่ต้องมารับใช้พระองค์ท่านนั้น ไม่ได้เกิดจาก ความอยาก มันเกิดจาก ความจริง ที่เกิดขึ้นกับเรา และความจริงที่เราต้องลงมือทำ และเราจะเข้าใจและจะเข้าถึงในสิ่งที่เราบูชา สาธุเจ้าค่ะ